เพชรพัชรพล แน่นอนครับทุกๆคนเข้ามาที่นี่จะต้องได้รับการตัดผมสั้นเกรียน เพื่อที่จะดำเนินการฝึกนะครับนี่คือทรง 18 ปี ที่โรงเรียนรักษาความปลอดภัยสายทองรักษาเป็นเอกลักษณ์ทรงไถขาวครับ สวัสดีครับเชิญนั่งครับวันนี้เป็นโอกาสอันดี ที่พวกเราจะได้มาร่วมพัฒนาศักยภาพของพนักงานรักษาความปลอดภัย ของบริษัทรักษาความปลอดภัยเพ็ชรพัชรพลการ์ดจำกัด เป็นการพัฒนาศักยภาพใน1เดือนต่อ1ครั้ง สำหรับบริษัทของเราซึ่งช่วยเสริมสร้างศักยภาพของพนักงานรักษาความปลอดภัย ดีใจที่ทุกท่านพร้อม ดีใจที่ทุกท่านมีใจในการฝึกอบรมดีใจที่ทุกท่านตัดผมมาอย่างสง่าผ่าเผย วันนี้นะครับ ก่อนที่จะมีการฝึกอบรมเป็นทุกครั้งเป็นธรรมเนียมที่พวกเราจะได้รู้จักทางกรรมการผู้จัดการคุณผ่องพรรณ คล่องแคล่วครับ
ยินดีต้อนรับทุกๆคนนะคะ
ดีพี่น้องชาวรปภ.เพชรพัชร หวังว่าทุกท่านจะเอาวิชาความรู้นี้ไปใช้ในชีวิตประจำวันหรือว่าเหตุการณ์
ในฐานะที่เป็นรปภ.เนี่ยนะครับในการดับเพลิงเนี่ยถือว่าเป็นหัวใจสำคัญหลักนะครับในวันที่บริษัทนั้นหยุดทำงานหรือในช่วงที่ไม่มี พนักงานทำงานเนี่ยเราในฐานะที่เป็นรปภ.รักษาความปลอดภัย นะต้องรักษาความปลอดภัยทั้งชีวิตและทรัพย์สินฉะนั้นในเรื่องของอัคคีภัยก็เป็นส่วนหนึ่งที่ทุกท่านจะต้องมาศึกษาแล้วก็เรียนรู้
ปรบให้ดังกว่านี้ นายลองปรบอีกที
สาเหตุของการเกิดเหตุเพลิงไหม้นะครับไปจนถึงสุดท้ายก็คือการดับเพลิง เวลาเราไปเจอถังดับเพลิงเราจะต้องดูว่าไอ้ถังดับเพลิงเนี่ยมันมีสัญลักษณ์อะไรอยู่บ้าง นะครับมันมีสัญลักษณ์อะไรอยู่บ้าง A B หรือ C บางถังอาจจะมีแค่ A อย่างเดียว บางถังอาจจะมี B อย่างเดียวบางถังอาจจะมี B กับ C ฉะนั้นเราต้องดูเพื่ออะไร เพื่ออะไร
จะได้ใช้อย่างถูกประเภท
ได้นำไปใช้อย่างถูกประเภท โชคดีมีเงินใช้ทุกท่านสวัสดีครับ
เพชรพัชรพล